แค่นี้นะครับเราก็จะได้ shading ชิ้นงานของเรานะครับ เป็นแบบการ์ตูน อ่า แบบง่ายๆเลย สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการทำ shading แบบการ์ตูน ก็จะเป็น shading แนวอนิเมะนะครับ วิธีการก็สร้างง่ายๆเรามาเริ่มกันเลย เข้าไปที่ Viewport Shading ปรับให้เป็น Scene Light แล้วก็ Scene World ภาพก็จะมืดๆแบบนี้นะครับ เพราะว่าเราจะต้องใช้แสงจริง สร้างดวงไฟขึ้นมานะครับ เป็นหลอดไฟ อันนี้ผมจะใช้เป็นหลอดกลมนะครับ เพราะว่าเวลาจัดแสงง่ายดีนะ เอามาทำมาก่อนกันก็ยกขึ้นประมาณนี้ครับแล้วก็เพิ่มไฟเป็น ห้าพันแล้วกัน อ่า วิธีการกับ node นะครับในแท็บ Shading อันนี้ก็ต้องปรับให้เป็น Scene Light แล้วก็ Scene World ด้วยนะครับ เลือกวัตถุของเราแล้วก็สร้าง Material ขึ้นมา ตัว บี เอส ดี เอฟ เนี่ยแล้วก็จะไม่ใช้นะครับ ลบทิ้งไปเลยเลยสร้างขึ้นใหม่นะครับ เป็น Diffuse บี เอส ดี เอฟ นะ ตัว Diffuse บี เอส ดี เอฟ เนี่ยจะเป็นสีเขียวนะครับ เราต้องแปลงเป็นสี อาร์ จี บี นะครับ เพราะฉะนั้นก็ใช้เจ้าตัว Shader to อาร์ จี บี นะ ตัวสีของเรานะครับ ก็จะใช้เป็น Color Ramp ในการสร้างสีต่างๆนะครับ node ที่ใช้ก็จะมีเท่านี้นะครับ ก็จะมี Diffuse บี เอส ดี เอฟ Shader to อาร์ จี บี แล้วก็ Color Ramp เชื่อม บี เอส ดี เอฟ เข้ามา Shader แล้วก็ Color มาที่ Fac แล้วให้ไปออกที่ Surface ทีนี้เนี่ยเราก็มาจัดการกับตัว Color Ramp นะครับ ให้เป็นแบบ Constraint อ่าก็คือจะเป็นสีแบบทึบๆเรียบๆสีเดียวเลยนี่นะฮะ ทีนี้เราก็ไม่ต้องดึงสีเข้าไปชิดแล้วนะ เจ้าเหมียวตัวนี้เดี๋ยวผมจะทำให้เป็นสีเนื้อแล้วกันนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองปรับให้เป็นสีเนื้อดูอ่า สีเนื้อก็จะออกเหลืองๆนิดนึง เหลืองๆอมชมพูอ่ะแบบนี้นะครับ ในส่วนของสีทึบเนี่ยสีเนื้อที่เข้มขึ้น นี่นะแบบนี้ ก็จะเริ่มดูเป็นการ์ตูนขึ้นมานี่นะในส่วนตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถเพิ่ม detail ของสีได้อีกนะครับ สีที่เข้มขึ้นเข้าไปอีกนะครับ แล้วก็บวกเข้าไปสี น้ำตาลเข้มๆเลยแล้วกัน แล้วก็ดึงลงมาให้ ชิดๆเลยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้เป็นเงาทึบดำเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยหลอดไฟของเรามีดวงเดียวนะ เดี๋ยวผมจะลองให้มีหลอดไฟทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ จะได้เห็นมิติมากขึ้นนะ ดูเก็บซ้าย นี่นะ เวลาขยับดวงไฟเนี่ย ตัวแสงเงาก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาจัดการกับสีกันต่อนะ อันนี้ก็สามารถปรับได้ตามที่เราชอบนะครับ อันนี้เดี๋ยวขอบวกเพิ่มเป็นสีไฮไลท์แล้วกัน เป็นสีเจ็ด เป็นจากสีเจ็ดด้วยเนี่ย นี่นะ ตัว shading ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็การทำสีแบบการ์ตูนนะครับ เราก็ต้องใส่เส้นขอบให้กับชิ้นงานด้วย เพิ่ม shading เข้าไปอีกหนึ่งชิ้นนะครับ เลือก New แล้วก็ตั้งชื่อเป็น Line นะครับ ในส่วนของ Material Line นะครับ ตรงนี้นี่ก็ง่ายๆเลยนะ ลบเจ้าตัว BSDF ออกนะครับ แล้วก็ใส่เป็น emission นะครับ เชื่อม node เข้าไป แล้วก็ในส่วนของสีนะครับ ปรับให้เป็นสีดำ แล้วก็ใน material นะครับ เราจำเป็นจะต้องติ๊กถูกในตัว backface culling ด้วยนะ จากนั้นเจ้าตัววัตถุนี้นะครับ เราก็ต้องไปเพิ่มการ modify ให้เป็นแบบ solidify ในส่วนของ material นะครับ ให้เลือกลำดับของ material ของลาย ตัวนี้เนี่ยจะมี material อยู่ สอง ชิ้น ชิ้นที่หนึ่งเนี่ยใน Blender เนี่ยจะนับเป็น ศูนย์ แต่มาเริ่มนับ หนึ่งเนี่ยในอันที่ สอง ในส่วนของตัว material offset ตรงนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนไปเลขหนึ่งนะแล้วก็ตรง normal นะครับ ให้เลือกเป็นแบบ flip ทีนี้เราก็จะได้เส้นขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ว่ามันยังมองไม่เห็นนะ เพราะฉะนั้นเราก็เพิ่มในส่วนของ thickness เข้าไปนี่นะแบบนี้ เดี๋ยวเราลองมาขยับแสงดูนะครับ เอาละครับก็จบลงไปนะครับสำหรับการทำ shading การ์ตูนแบบง่ายๆนะ ก็สามารถเอาไปลองปรับใช้ดูกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ลากันไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ